นะครับ ถ้าใครไม่เคยกินรสชาติมันจะออกขมๆหน่อยนะครับ มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าถ้าเรากินสดมันจะเป็นอะไรไหมนะครับมันไม่เป็นอะไรครับเพียงแต่ว่ารสชาติของเขามันจะขมนะครับรสชาติขมถ้าใครไม่เคยกินนี่คือกินไม่ได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือแนะนำให้นำไปต้มนะครับแล้วก็ดื่มน้ำของเขาเป็นชานะครับเช้าเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะทานให้ดูนะครับ กินทั้งต้นอันนี้จะเป็นต้นเล็กนะครับจะทานง่ายแต่ถ้าต้นใหญ่มันแข็งนะครับ เดี๋ยวผมกินให้ดูนะครับ นะครับ รสชาติขม ถ้าเราดูดกินน้ำของเขานะครับ เอายังไงเราก็เคี้ยวไม่ละเอียดอยู่แล้วนะครับเพราะมันมีเส้นใยไอ้ ในลำต้นของเขาแล้วก็ราก ถ้าใครไม่เคยกินนี่ อืมขมนะครับ อืม โอเค ตัวนี้ผมจะกลืนเลย คิดว่าน่าจะละเอียดแล้วล่ะ สวัสดีครับ